คนใดที่เขาทำบุญ
คบ
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
จะไม่ให้สามารถ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
คบเพื่อน
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
แบบ ไหนคบเพื่อนแนวไหน
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ก็ไม่ได้ว่าถ้าเราคบคนดี
ตัวอย่างท่านก้าวบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ คือในที่สุด
เจอแต่สิ่งดีๆ
ลูกจ้าง
ความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรา
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
เราก็อยู่ที่เพื่อน
เจ้าเจ้านายโมทนา
คบเพื่อนแบบไหนคบเพื่อน
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
แบบนั้น เพื่อนใช้ชีวิต เอาแต่เที่ยว
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
วันๆ เขาก็
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
เป็นแบบนั้นเพราะเขาบอกว่า สิ่งไหนที่อยู่ใกล้ตัว
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ก็จะเป็นแบบนั้น
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
บางที เพื่อนดีๆยาก เพราะฉะนั้นอยู่ที่
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ชีวิต แล้วก็ ความคิดของเรา
ตัวอย่าง
ไม่ว่าคุณจะเจออะไร
ท่าน ก้าวบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
คุณก็จะ
คือในที่สุด
สามารถผ่านไปได้ถ้าหากเรา
ลูกจ้าง
ใช้ชีวิตแบบมีสติ
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
สิ่งนั้นมันก็จะ
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
ให้ ชีวิตของ
คนใดที่เขาทำบุญ
ถ้าคุณ
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
เจอคนที่ดีในชีวิต คุณก็จะหาทางสำเร็จได้ง่าย
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
แต่ถ้า
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
คุณหาไม่เจอเนี่ยมันก็จะลำบาก
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
หนึ่ง ที่ ปรึกษาใครก็ไม่ได้
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ที่ สุดท้าย เราก็เป็นคนที่คิดไม่ได้เพราะฉะนั้นผมบอก ผมก็
ตัวอย่าง
คิดว่า
ท่าน ก้าวบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
ถ้าเราสำเร็จในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็แล้ว
คือในที่สุด
หนึ่งเชื่อครูบาอาจารย์
ลูกจ้าง
สองเชื่อคนที่
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
เราไว้ใจ สองให้
เจ้าเจ้านายโมทนา
สิ่ง
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
ดีๆทำอะไรในชีวิต คำพูดอะไรที่เขาให้เรามา
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
ถ้า ให้ความคิดความ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ให้เราให้เราในสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดี
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
แสดงว่าเราต้อง มีสติ
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
มีปัญญา อยู่ตลอดเวลาที่เรา ถ้าไม่มีใจ สามารถพึ่งตัวเองได้เพราะฉะนั้น
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราอย่านึกเสียว่า เราเป็น
ตัวอย่าง
คนแบบไหน
ท่าน ก้าวดีเจ้านายของพระอนุรุต
แบบไหน อยากสำเร็จในชีวิตเนี่ยคุณก็เริ่มต้น
คือในที่สุด
นับหนึ่งใหม่ ให้เป็นคนใหม่
ลูกจ้าง
เปลี่ยนชีวิตใหม่ๆใช้ชีวิตดี
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
ก็คุณจะสำเร็จในชีวิต เพราะคนที่เรา
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์
เพิ่งไปถาม คน เขาเรียนมาว่าเฮ้ย
คนใดที่เขาทำบุญ
ที่ผ่านมาถ้าเราจะสำเร็จในชีวิต
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
มีคนอะไรที่เราเรา ไปถามคนที่เขารู้
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ไม่เราคิดประมาทเรานะ เราก็จะไม่
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
สำเร็จในชีวิตเพราะชีวิตมันเป็นของเราฉะนั้นเรา
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ต้องใช้ชีวิต ให้ ดีแล้วก็มีสติและปัญญา
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ที่ ดี อยู่กับคนที่คิดลบคุณก็จะคิดลบ
ตัวอย่างท่าน
อยู่กับคนคิดบวกคุณก็จะคิด
ก้าบดีเจ้านายของพระอนุรุต
อยู่ที่คนที่เราคบเพราะฉะนั้น
คือในที่สุด
สิ่งที่ดีในชีวิต ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยและเราไม่ไปโทษใคร
ลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจพุทธเจ้า
ไม่ไป ถ้าเราคิดดีทำดี
เจ้าเจ้านายโมทนา
อะไรก็ ถ้าเราคิด
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
ทำชั่ว อะไรมันก็จะเกิดขึ้นในชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่ง สุดท้ายที่เรา
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
ใช้ชีวิตอยู่ ในปัจจุบัน
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
เราต้อง มีเป้าหมาย
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
อย่าให้มันใหญ่โต
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
แล้วก็จะผ่าน สิ่งอะไรที่ละน้อย เราต้องมี สติและปัญญาที่ดี ถ้าเราไม่มีสติปัญญา
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
มันจะล้มเหมือนแก้ว อะไรมัน ยื่นมามันก็ไม่รับไม่รับมันก็ล้ม เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเนี่ย
ตัวอย่าง ท่าน ก้าบดีเจ้านายของพระอนุรุต
ไม่ว่าใครเขาจะพูดยังไงก็ช่าง แต่เรารู้ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา
คือในที่สุด ลูกจ้าง
เราก็
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจพุทธเจ้า
หาสิ่งดีๆเข้ามาในสมอง
เจ้าเจ้านายโมทนา
ไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิไม่ว่าจะใช้ความคิดดีๆแล้วเรา
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์ คนใดที่เขาทำบุญ
ไป โทษใครเขาเวลาเรา
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
โทษใครเขาเวลาเรา
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ไม่ได้ไม่ทำ ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันผิด
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
เรารู้ว่ามันผิด แต่เรา พัฒนาความคิดของตัวเอง ถ้าเรารู้ว่า
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
โทษ โกหกได้ ตัวตัวเราเอง มันจะโกหกไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งในชีวิต
ตัวอย่าง ท่าน ก้าบดีเจ้านายของพระอนุรุต
ไม่ว่าคุณ ทำอะไรไม่ว่าคุณจะจะเป็นคนแบบไหนใช้ชีวิตยังไงคุณก็ต้องเลือก
คือในที่สุด ลูกจ้าง
ชีวิตของคุณเอง
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจพุทธเจ้า
ถ้าคุณ เลือกผิด คุณก็เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่
เจ้าเจ้านายโมทนา
เพราะมัน
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์
วันเวลา อยู่ที่เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดได้
คนใดที่เขาทำบุญ
มันจะไม่สาย
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
สิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ตัวใคร
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
บางคน พ่อแม่ก็ จน
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ไม่ร่ำรวยมีเงินทอง
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ถ้าหากว่าเราไม่ ไม่
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
เพราะคนนั้นเกิด ไม่ร่ำรวยแล้วเกิดมาจน หา
ตัวอย่าง
เรา
ท่านก้าวดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
เรา ทุกสิ่งในชีวิต
คือในที่สุด
ล้วนแต่เราเป็นคนคิดเราทำ
ลูกจ้าง
เราทำดีเราก็ได้ดีเราทำชั่ว
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือ
เจ้าเจ้านายโมทนา ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
เราต้อง ใช้ ตัวเอง ถ้าเราไม่รู้จัก
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
เราก็เป็น เหมือนเราพกนะ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ถ้าเราอยากรวยเราต้องคบคนรวย เราอยากลำบากเราก็ต้องคบคนลำบากเพราะคน
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ลำบากเขาจะคิดไม่เหมือน ที่จะ ใจ แต่คนรวยเขาต้องให้คิดเหมือนคน
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ลำบาก เขา แต่ เพราะเราเนี่ย ขยันถูกที่คนเดียวก็รวยได้แต่ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
ตัวอย่าง ท่าน ก้าวดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
เหมือนคน
คือในที่สุด
ใช้แรง กับคนใช้สมองมันก็แตกต่าง
ลูกจ้าง
เพราะคนใช้สมองเนี่ย
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาด้วย
เจ้าเจ้านายโมทนา
เราเนี่ยมีสมองที่ดีคนที่รวยเขาไม่เคย
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
มาทำงานเพื่อที่จะ
คนใดที่เขาทำบุญ
ให้ตัวเอง
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
มี แต่เขาทำงาน
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ใช้ความคิดแล้วก็ใช้ปัญญาแล้วก็ใช้สติ
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
แต่คนที่จนเนี่ยส่วนมากก็จะใช้งาน
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ทำงานทั้งวันก็ เดินไปเดินมาไม่ เพราะฉะนั้นคน แต่ละคนก็คิดแตกต่างกัน
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ที่คนรวยเขาก็ไม่ นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดไม่
ตัวอย่างท่าน
ถ้าคุณกล้า
ก้าวดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
คุณก็เริ่ม
คือในที่สุด
หาครูบาอาจารย์หรือหาใครสักคนหนึ่งที่เขารู้
ลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
ใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์อะไรมา อันนี้ผมขอฝากไว้
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
ให้เรา
คนใดที่เขาทำบุญ
ขยันถ้าเราไม่มีปัญญาถ้าเราไม่
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
มีสติ เราไม่ใช้เราไม่
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ไม่ใช้สติปัญญาของเราเนี่ย
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
มีแต่เอา
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ปัญญา ของเราเนี่ยไป คิดลบๆทำดีก็ วันๆหนึ่งก็อาจจะคุยแต่เรื่องชาวบ้าน
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
คนคิด เขาก็จะอยู่ ปลูกพริกต้นนึง
ตัวอย่าง
กิน
ท่านข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
กิโล กิโลทั้งวันเลยแล้วก็ไปนินทา
คือในที่สุด
พวกนี้ผมจะไม่เอามา
ลูกจ้าง
สมองแล้วก็สติ
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
คิดแต่สิ่งที่ดี
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
ใครจะพูดอะไรก็ช่าง แต่ตัวเราขอให้อยู่
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
โกหกใครก็โกหกได้
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ตัวเองโกหกไม่ได้
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ชีวิตผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
สุดท้ายร่างกายเราก็เป็นของที่ดี
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ไม่มี ได้ เป็นของเราตลอดชีวิต
ตัวอย่างท่าน
ได้
ข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
ที่เราทำมาได้เราก็แบ่งปัน
คือในที่สุด
ทุกอย่างเหมือนสมองที่เรามีเราก็แบ่ง
ลูกจ้าง
ก็ให้ความคิด
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
ใช้ชีวิต ให้ ในชีวิตของเรา
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
เพื่อน มี
คนใดที่เขาทำบุญ
ความหนักว่าเออเราคิดอะไร
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
เราก็ให้อยู่ในสิ่งดีๆ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
กับเพื่อนๆกับทุกๆคน
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
เพราะฉะนั้นเราคิดดีทำดี
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
คิดยาก คิดอย่างนี้ ตัวเองมีเงินได้
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
คิด คิดดี เรา ไม่ได้มีสี
ตัวอย่าง
เราก็คิดอย่าง
ท่าน ข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
ถ้าเรามีสี เราจะจนเราจะกินพริก
คือในที่สุด
กินพริกกินน้ำปลาร้า แต่
ลูกจ้าง
เราก็กินข้าวเหมือนกันเราก็อิ่มเหมือนกัน
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
แต่เราจะกินนู้นกินนี่กินของ
เจ้าเจ้านายโมทนา
เหมือนเรา
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
กินมะขามกินมะนาวแค่นั้น มันอิ่มมันก็อิ่มแค่นี้
คนใดที่เขาทำบุญ
เพราะเรามีกระเพาะแค่นี้มีลำไส้แค่นี้
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
พอเราทานเข้าไปมันก็เป็น ของเสีย
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
ท้องของเราเพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างไร
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ก็แล้วแต่ขอให้เราเป็น
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
คนที่คิดดีทำดี ช้างอะไร มีเพราะฉะนั้นเรา
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ทำดี เราชั่ว ไม่ใช่เราชั่ว ใครจะไปพูดอะไรก็ช่างเขาแต่ถ้าเราเป็นคนดี
ตัวอย่าง
วันนี้เราเป็นคนดีพรุ่งนี้เราเป็นคน
ท่าน ข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
ใครจะไปพูดอะไรก็ช่างเขา ขอให้เราคิดดี
คือในที่สุด
และชีวิตเราก็ เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆ
ลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
เจอ ความสัมพันธ์ที่ดีเพราะฉะนั้น
เจ้าเจ้านายโมทนา
เราไม่ไป
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
ให้ร้ายใคร ไปนินทาใคร
คนใดที่เขาทำบุญ
ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคนดีแล้ว เราก็
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
ใช้ชีวิตแบบ ข้างๆมีสติ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
อยู่ในตัวเรา
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
เพราะฉะนั้น คิดว่า
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ชีวิตเนี่ยต้อง
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
เรื่องการชีวิต ก็เหมือน เขาก็
ตัวอย่าง
คล้ายๆเรา
ท่าน ข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
อยู่ดีๆไปกัดคนนู้น
คือในที่สุด ลูกจ้าง
คนนี้ก็เหมือนกันกับ
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
ถ้าเราคิดไม่ ก็ไม่ บ้าน
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
ทำ
คนใดที่เขาทำบุญ
เพราะฉะนั้นเรา เรา
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
นั่งสมาธิ
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
เราคิดยังไง
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
เช่น ถ้าปลา
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
น้ำ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหา คน
ตัวอย่างท่านข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
จะได้กิน
คือในที่สุด
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมพูด
ลูกจ้าง
เราอาจจะไม่รู้ เราต้องหา
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา
ไม่ใช่แม่คุณ
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์คนใดที่เขาทำบุญ
ผมถึงบอกว่า
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
แล้วผมไม่เห็นอะไร เพราะเป็นเป็นหนี้
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
เราก็ไปเอาชีวิตของเราไป
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
ชีวิตของคนอื่น
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
ใช้ชีวิต ให้ ไม่มี เพราะฉะนั้น
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
เที่ยวอะไรก็แล้วแต่
ตัวอย่างท่าน
วันอะไรที่เรา
ข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ
ตอนที่เราอยู่กับพ่อกับแม่ไหมแฟนไหม
คือในที่สุด
และแฟน
ลูกจ้าง
แล้วมีความสุข
ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า
อยู่ดีๆ เราหายาก
เจ้าเจ้านายโมทนา
เพราะฉะนั้น
ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์
ทุกอย่าง ขอให้เราเจอใคร
คนใดที่เขาทำบุญ
ถ้าเขาเป็นคนดีเราต้องเก็บรักษา
คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา
ถ้าเจอ คนที่ไม่ดีเราต้องคิด
ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ
เพราะชีวิตเรามัน
คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย
เราจะหาอะไร
ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้
เข้ามาในชีวิต ไม่ดีหรือเปล่า ดังนั้นก็
ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้
ที่พ่อแม่เราไม่หาคนดีๆเข้ามา
ตัวอย่าง
เราต้องเก็บ
ท่าน